ครับผมแน่ทัวร์คิทเช่นนอนออนไลน์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในนครปฐมนะครับช่วงเทศกาลกินเจนะอันนี้มาสั่งกระเพราเป็ดใส่เห็ดนะครับร้านนี้ผมจะกินประจำเลย แต่ ใช่ครับลง Facebook ลง YouTube จะดูวิธีการทำกระเพรา เป็ดเจนิดนึง นะ อันนี้ยังใช่ป่ะครับคือ ลวกเห็ด ถ่ายไปลงใน YouTube หน่อยครับ <laughs> ของเจนครปฐมนี่อร่อยเลยต้องถ่ายไปดูหน่อย อันนี้เห็ดอันนี้คือเป็ดมาทำมาจากอะไรครับ
โอ้ไม่รู้จ้ะ
อ๋อเหรอ นี่ครับหน้าร้านเจที่ผมมาสั่งอาหารทานก็จะมีข้าวแกง ที่คือเจหมดเลยอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะแป้งสังเคราะห์เหรอผัดขิงอะไรนี่ก็คือเจล้วนๆเลย แต่ที่ผมจะให้ดูก็คืออันนี้ครับกะเพรา เป็ดไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดกะเพราเป็ดเจ โอ้โหไฟลุกเลย โอ้น่าอร่อย ป๊าบป๊าบ เจจริงครับนี่ครับ หน้าร้านจะเป็นร้าน ข้างถนนเลยผมจะสไตล์นี้เลย นะครับเครื่องปรุงยังมีเยอะเลยไปดูฝั่งนู้นนะ ที่ร้าน ที่จะ นี่ครับเห็ดผัก อันนี้พวกสั่งเคาะทำมาหมดเลยลูกชิ้นก็เนื้ออะไรนี้ก็คือทำมาหมดเลย เราดูนิดนึง น่ากินเลย โอ้ นี่ครับสั่งกะเพราเป็ดราคาโอเค ยอด ตักใส่จานละ
แต่เขาค้าขายเก่ง ลูกค้าติดเขาอะ ผมเขาที่เขาไว้ยาวนะกูหวยอะว่าไอ้คนไปผมไม่ได้มาขายของ พ่อเขาไปนะเขาบอกไม่ได้เด็กของไอ้ตรงเครื่องพะโล้ส่งกระเพาะปลาเลยส่งกระเพาะปลาทำเครื่องพะโล้ส่งเห็ดส่งอะไรก็บอกไม่ได้ปลอมของจริงนะเขาว่า
ไปกิน
ถังจะบวชปีนี้มีก็ตายดิมีจะฆ่าให้ตายเนี่ย
นี่ได้แล้วครับกะเพราเป็ด สูตรเจนะ แล้วก็จะมีคะน้าปลาเค็มแล้วก็อะไรเนี่ยผมจะมาสั่งร้านนี้ก็เป็นประจำเลยร้านนี้คือร้านที่ผมกินเจทุกปีร้านนี้จะอร่อยมากนะแล้วก็ที่ถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้ว ร้านข้าวกล่องครับ ใช่นี่ครับมากินกับน้องๆเราก็ มาชิม รสชาติของกะเพราเป็ดเจที่ร้านนี้กัน เกะกะเนาะ นี่ครับกะเพราเป็ดเจ ผมจะชิมว่ารสชาติเหมือนทุกปีหรือเปล่าครับวันนี้เจ วันที่2ผมมากินที่นครปฐม ให้ดูบรรยากาศหนึ่ง เหมือนเดิม เดี๋ยวผมมาอัปเดตคลิปอาหารเจให้ในช่วงเทศกาลกินเจก็แล้วกันนะ ที่ร้านนี้แหละหรือไม่ก็ร้านที่เราได้ไปกินในนครปฐมเพราะว่านครปฐมของกินขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าไปซอย2หรือตลาดซอย2อ่ะกลางคืนนะ โอ้โห ร้านอาหารเจเต็มถนนเลยรถจะติดมากครับเพราะว่ามีแต่อาหารเจล้วนๆเลยเพราะว่าเทศกาลกินเจเริ่มแล้ว
สรุปฮาร์ดดิสก์ใช้ไม่ได้เหรอ ไม่ลองทำต้นฉบับใหม่
ใช่ครับ
ทำแล้วก็ใช้ไม่ได้
เปลี่ยนไปตั้ง4ตัวแล้วแล้วมันก็โหลดช้า พอโหลดผ่านแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปลง Windows อ่ะมันไม่ยอม พออีกอันนึงพอเปลี่ยนเข้าไปแล้วฮาร์ดไม่เจอฮาร์ดดิสก์ ก็เลยพี่โยง
เครื่องอะไรเครื่อง Acer
เครื่อง DDK ก็เลยพี่โยงเปลี่ยนเครื่องใหม่พี่โยงเลยเอาเครื่องใหม่มาให้
เหลือได้ปะ
ก็เปิดได้แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่าไงก็เลย ลงสนิททิ้งไว้
นี่ครับ มาดูเนื้อนี่เนื้อเป็ด เป็ดสังเคราะห์ปกตินี่ก็ทำมาจากอะไรรู้ว่าแป้งไหม เนี่ยพวกแป้งนะ
แป้ง
ก็จะเป็นแป้งครับแป้งสังเคราะห์เป็นเนื้อเป็ด ก็คล้ายอ่ะ
แป้งผสมเห็ด
ไม่รู้ผสมเป็ดมาหรือเปล่า ก็เหมือน
แล้วก็จะมีเห็ด เทศที่เขาต้มน้ำ คือจะต้มก่อนแล้วก็เอามา ผัดกะเพรารวมกับ เป็ดตรงนี้เลย บรรยากาศหน้าร้าน นี่ครับผมต้องกินประมาณนี้ ติดดินข้างถนนนี่จะเป็นสไตล์ของผมเลย ถ้าราคาหรูๆไม่ค่อยชอบ
ซื้อฝากนางเหรอ เบสไม่ซื้อฝากนางอ่ะ
ต่อแล้วมากินข้าวเลย
นี่ครับหนังเป็ดเจ หนังเป็ดเจ เผ็ดนิดหน่อย
หัวข้าวยังเราคณะ
อร่อยดี
ปลาเค็มหรือว่าผัดเผ็ดผัดกะเพราเป็ดใส่กล่องไปให้ไหม
กินข้าวนอนออนไลน์กับอันน่าทัวร์ครับคลิปวิดีโอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวอาหาร ที่พัก